คลิปนี้จะพาเพื่อนพี่น้องมา รับความรู้เหมือนเดิมนะครับ ว่าเมื่อเราปลูก ขนุนแล้วเมื่อได้ผลผลิตขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะนำมารับประทานกันนะครับ เมื่อรับประทานแล้ว เรา ร่างกายของเรานะครับ จะได้ มีสุขภาพที่ดีนะครับ ประโยชน์ที่จะมีก็คือช่วยลด ความดันโลหิตนะครับ ลดอาการหลอดเลือดตีบตันนะครับ ลดอาการโรคหัวใจ ลดปัญหา ที่เกิดจาก ความผิดปกติของหลอดเลือดนะครับ บำรุง สายตา บำรุงผิวพรรณ บำรุงกำลัง มีวิตามินดี วิตามินซีสูง ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยป้องกัน โรคมะเร็ง และ อาการ กระหายน้ำนะครับ ข้อควรระวัง อย่าทานขนุน เยอะเกินไปนะครับ เพราะในขนุนจะมี